สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการพิเศษนะครับกับผมวุฒินันท์จันมาครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่จังหวัดนครนายกนะครับมาติดตามนะครับท่านนายกรัฐมนตรีครับในโอกาสที่ท่านเดินทางมาตรวจติดตามราชการที่จังหวัดนครนายกครับจุดแรกที่ท่านมานะครับในวันนี้คือบริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลครับเป้าหมายในวันนี้ครับคือจะมาตรวจในเรื่องของความคืบหน้าการดำเนินโครงการ Smart Province ครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางจังหวัดนั้นได้จัดขึ้นครับซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามนะครับว่าท่านนายกครับได้ ปฏิบัติภารกิจอะไรบ้างในรายการวันนี้ครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้นำคณะลงพื้นที่โครงการพัฒนาเขื่อนขุนด่านปราการชลที่บ้านท่าด่านตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ซึ่งมีชื่อเดิมเรียกว่าเขื่อนคลองท่าด่าน โดยตัวเขื่อนขุนด่านปราการชลประกอบด้วยเขื่อนหลักและเขื่อนรองสร้างด้วยคอนกรีตบดอัดที่มีความยาวที่สุดในโลก มีความยาวรวม 2,720 เมตร ความสูง 93 เมตร สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเก็บกักน้ำในช่วงหน้าฝนไว้ใช้ในหน้าแล้งและควบคุมไม่ให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนไร่นาและพื้นที่การเกษตรของประชาชน ตลอดจนช่วยแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวในพื้นที่จังหวัดนครนายก โดยใช้วิธีการก่อสร้างครอบฝายท่าด่านเดิม ทำหน้าที่รับน้ำที่ไหลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ผ่านน้ำตกเหวนรก ลงสู่อ่างเก็บน้ำความจุ 224 ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถจัดสรรน้ำให้กับพื้นที่ได้กว่า 200,000 ไร่ทำให้เกษตรกรได้รับประโยชน์โดยตรงจากโครงการประมาณ 5,400 ครัวเรือน เขื่อนขุนด่านปราการชลยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดนครนายก นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้จากบริเวณสันเขื่อน จะเห็นทิวทัศน์ด้านหน้าเขื่อนและชมทิวทัศน์เมืองนครนายกด้านหลังเขื่อน นอกจากนี้ ยังสามารถเช่าเรือหางยาวเพื่อชมน้ำตกที่อยู่ลึกเข้าไปในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนได้ และในอนาคต มีโครงการจะสร้างแก่งเทียมเพื่อการท่องเที่ยวและกีฬา และเป็นสนามสลาลอมนานาชาติ ซึ่งจะเป็นแห่งเดียวในภูมิภาคนี้หากก่อสร้างแก่งเทียมเสร็จแล้ว และจะสร้างกิจกรรมท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกเพิ่มขึ้น ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมพื้นที่เตรียมการก่อสร้างโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสร้างความร่มรื่นเขื่อนขุนด่านปราการชล ประกอบด้วย 4 โครงการคือ 1. โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อสร้างความร่มรื่นเขื่อนขุนด่านปราการชล 2. โครงการก่อสร้างแหล่งเรียนรู้เชิงปฏิบัติการทางวิศวกรรมแหล่งน้ำและเทคโนโลยีการสร้างเขื่อน 3. โครงการก่อสร้างอาคารชมวิวและทัศนียภาพอ่างเก็บน้ำเขื่อนขุนด่านปราการชลและสิ่งก่อสร้างประกอบ และ 4. โครงการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพบริการในการท่องเที่ยวหัวงานเขื่อนขุนด่านปราการชล โดยจังหวัดนครนายกได้ขอรับสนับสนุนงบประมาณในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการณจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ 30-31 มีนาคมที่ผ่านมาจำนวน 100 ล้านบาท รวมถึงโครงการอื่นๆตามแผนแม่บทการพัฒนาพื้นที่บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลหรือโครงการขุนด่านแลนด์ โดยการพัฒนาเขื่อนขุนด่านปราการชลเพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว หรือแลนด์มาร์คของจังหวัดนครนายก ประกอบด้วย 4 แผนงานรวม 25 โครงการงบประมาณ 1,042 ล้านบาท ระยะดำเนินการปี 2556 ถึง 2559 มุ่งเน้นการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ นั่งเรือชมต้นน้ำท่องเที่ยวเชิงผจญภัยพายเรือแคนูคายัก ทำให้มีนักท่องเที่ยวประมาณ 1,200,000 คนสร้างรายได้ 2,200 ล้านบาทต่อปีรวมถึงโครงการพัฒนาเขื่อนขุนด่านปราการชลต่อยอดสู่แหล่งท่องเที่ยวมาตรฐานสากล เพื่อให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 200,000 คนต่อปี
ก็มีอยู่ 3 ประเด็นนะฮะยุทธศาสตร์จังหวัดเนี่ยนะฮะที่จะขับเคลื่อนนครนายกเนี่ยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะฮะเมืองแห่งอาหารปลอดภัยเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของศูนย์การแพทย์ พยาบาลนะของอาเซียน เรื่องนี้ก็ได้รับการตอบสนองดีนะครับ และเรื่องที่2ก็คือเราพยายามจะสร้าง แลนด์มาร์คนะครับจุดเด่นของการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกก็ใช้ บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชล ปรับสภาพขึ้นมาเป็น ขุนด่านแลนด์นะครับเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดนครนายกเบื้องต้นท่านอนุมัติ3โครงการในวงเงิน100ล้าน นะฮะ4โครงการครับโทษทีนะครับในการที่จะพัฒนาภูมิทัศน์นะครับสถานที่บริการนักท่องเที่ยวบนหัวเขื่อนนะครับแล้วก็ท้ายเขื่อนนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานจากโครงการ master plan ที่จะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงเพิ่มเติมร่วมกันกับสภาพัฒน์ขยายตรงนี้ให้มี นัยสำคัญเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริง แล้วก็ในงบของฟังก์ชันเช่นกระทรวงกีฬาและท่องเที่ยวก็จะมาลงทุนในเรื่องของสนามแข่งขันแคนูสลานลม ท่านก็ ฝากในเรื่องของการเตรียมความพร้อมทางด้านบุคลากรแล้วก็ภาคเอกชนให้รองรับต่อการขับเคลื่อนการท่องเที่ยว โดยมีนัยสำคัญสู่สากลครับ อันนี้ก็เป็นอันที่2อันที่3ก็คือ Smart Province นะฮะจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบนั้นก็ได้รับความเห็นชอบนะครับในการที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับซึ่งปีหน้านี้นะครับในการขยายผลลงสู่ 408 หมู่บ้าน 47 ชุมชนทั่ว ทุกแห่งในจังหวัดนครนายกนั้นก็จะบังเกิดขึ้นนะครับการเชื่อมโยงระบบสื่อสารการบริการภาครัฐข้อมูลข่าวสารก็จะลงถึงทุกหมู่บ้านเราเรียกว่าศูนย์ข้อมูลและบริการชุมชนประจำหมู่บ้านโดยเอาบทบาทคณะกรรมการหมู่บ้านนั้นมีบทบาทสำคัญในการให้บริการให้ข้อมูลข่าวสารและการวางแผนในการพัฒนาเชื่อมโยงถึงจังหวัดและรัฐบาลต่อไปครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชลและนิทรรศการต่างๆที่จังหวัดนครนายกจัดขึ้น ทั้งนิทรรศการแผนแม่บทการพัฒนาขุนด่านแลนด์ ศูนย์ซิลิคอนวัลลีย์องครักษ์บ้านนา การพัฒนาเมืองเชิงพาณิชย์ของ ICT ศูนย์การแพทย์พยาบาลสุรินทร์อาเซียนเมดิคอลฮับ โครงการจังหวัดอัจฉริยะ โครงการพัฒนาเครือข่ายเส้นทาง โครงการขยายถนน รวมถึงการสาธิตการทำงานของระบบ Smart Province หรือจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบ ซึ่งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้จัดทำโครงการ Smart Province หรือจังหวัดอัจฉริยะภายใต้แนวคิดการพัฒนาประเทศไทยไปสู่ Smart Thailand ซึ่งประกอบด้วย Smart Network Smart Government และ Smart Business โดยกำหนดให้จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดนำร่องต้นแบบของประเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารราชการในจังหวัดนครนายก รวมถึงให้เป็นต้นแบบในการบริหารราชการ และขยายผลการดำเนินการสู่จังหวัดอื่นๆต่อไป ซึ่งการจัดทำจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบ กระทรวงได้วางกรอบแนวทางและขอบเขตการดำเนินโครงการไว้ 3 แนวทาง คือ 1. ดำเนินการผลักดันโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงเทคโนโลยีของผู้ใช้งาน 2. ดำเนินการด้านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้บริการประชาชน และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ และ 3. ดำเนินการด้านให้บริการข้อมูลที่จำเป็นสำหรับประชาชนในระดับหมู่บ้าน
ครับสำหรับเรื่องของ Smart Province เนี่ยนะครับหรือว่าจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบเนี่ยเราเริ่มต้นที่จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นความร่วมมือแบบบูรณาการกันหลายกระทรวงนะครับโดย การนำเอาการบริหารจัดการเนี่ยในระดับของจังหวัดที่เป็นภารกิจของแต่ละกระทรวงเนี่ย มาบูรณาการกันโดยการใช้ ความสามารถด้าน ICT เนี่ยเข้ามาเป็นเครื่องมือในการช่วยบูรณาการ และก็นำเอาการให้บริการทั้งหลายเนี่ยนะครับของภาครัฐที่เกิดขึ้นจากแต่ละกระทรวงเนี่ยลงไปสู่มือพี่น้องประชาชน การนำเอา ICT เข้ามาเป็นเครื่องมือเนี่ยก็จะทำให้การให้บริการในหลาย ๆ ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของสังคม เช่นเรื่องของการศึกษา เช่นเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถถูกดำเนินการได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นประหยัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการประหยัดทั้งเรื่องของค่าใช้จ่าย และก็เป็นการประหยัดทั้งเวลานะครับซึ่ง ต้องบอกว่าความร่วมมือที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความร่วมมือแบบบูรณาการกันจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยที่ดำเนินภารกิจเป็นผู้ที่นำเอาการให้บริการไปสู่มือพี่น้องประชาชนอย่างกระทรวงมหาดไทย นะครับสำหรับกระทรวงที่มีส่วนสนับสนุนด้านสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลเรื่องของคุณภาพชีวิตซึ่งเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของ การศึกษาที่เป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการเหล่านี้เป็นต้นนะครับไปตลอดจนถึง เรื่องของ การประกอบเศรษฐกิจ ตั้งแต่ในส่วนของครัวเรือนเนี่ยไปจนกระทั่งถึงระดับตำบลอำเภอแล้วก็ยกขึ้นมาสู่ระดับจังหวัดของกระทรวงเกษตรเป็นต้นนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของการบริหารทรัพยากรอย่างเรื่องของนครนายกเนี่ยนครนายกมี ยุทธศาสตร์ในเรื่องของการเดินหน้าเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงนิเวศก็สามารถนำเอาเรื่องของ ICT เนี่ยเข้ามาประยุกต์ในการที่จะ เพิ่มคุณภาพเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโดยองค์รวมเนี่ยเรื่องของ Smart Province หรือจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบที่เราเริ่มทำที่ จังหวัดนครนายกเนี่ยนะครับสรุปเป็นภาพโดยรวมก็คือ การนำเอาการให้บริการต่างๆซึ่งมีอยู่แล้วนะครับในหลากหลายรูปแบบเนี่ย มาเข้าสู่กระบวนการที่นำไปสู่มือพี่น้องประชาชนได้ง่ายขึ้นโดยการใช้ ICT มาเป็นเครื่องมือและก็ผลที่ได้รับเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ คุณภาพในเรื่องของกระบวนการการบริหารจัดการภายในจังหวัดนั้นดีขึ้นก็นำไปสู่ GDP ของจังหวัดที่ดีขึ้น นำไปสู่ดัชนีความสุขของพี่น้องประชาชนดีขึ้นนำไปสู่ ความกินดีอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนแล้วก็ที่สำคัญคือลดภาระค่าใช้จ่าย
ทั้งนี้ โครงการ Smart Province ถือเป็นการบูรณาการการพัฒนาประเทศที่มีกลไกหลักสำคัญ 4 กลไกคือ การบริหารราชการส่วนกลาง การบริหารราชการส่วนภูมิภาค การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น และการประกอบธุรกิจของภาคเอกชนและประชาชน ให้สอดคล้องและประสานกันอย่างมีเอกภาพ นอกจากนี้ยังเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และประสิทธิภาพในการบริหารงานของทุกภาคส่วนในจังหวัดนครนายก รวมถึงเพิ่มความยั่งยืนในการบริหารราชการแผ่นดินในระบอบประชาธิปไตย โดยการดำเนินงานในระยะแรก จะเชื่อมข้อมูลต่างๆ ลงในบัตรประชาชนอเนกประสงค์ หรือสมาร์ทการ์ด รวมถึงการขยายพื้นที่ให้บริการโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง หรือบรอดแบนด์ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากบริษัท TOT จำกัดมหาชน บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน รวมถึงผู้ให้บริการเอกชนอื่นๆ และเมื่อสิ้นสุดโครงการ จะมีการวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน รวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อวางแนวทางที่เหมาะสม สร้างรูปแบบการบริหารจัดการ และการให้บริการภาครัฐ ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ ช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศได้อย่างทั่วถึง และสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
TOT เราเนี่ยครับในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยครับเราได้รับมอบหมายในภารกิจในการดูแลสร้างระบบโครงข่ายเชื่อมโยง ฐานข้อมูลระหว่างจังหวัดกับทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ เป็นสถานเรียนรู้ชุมชน เป็นเทศบาลอบต.โรงพยาบาลโรงพักทุกจุดในจังหวัดนครนายก รวมทั้งหมด 852 จุด โดยในส่วนของ TOT ที่เรารับผิดชอบ เราสร้างระบบโครงข่ายผ่านเคเบิลใยแก้วนำแสงเป็นหลักในการ เชื่อมต่อระบบฐานข้อมูลสำหรับในจุดที่อยู่ห่างไกลเราจะเสริมด้วยบริการที่เราเรียกว่า WiNet เป็นบริการอินเทอร์เน็ตไร้สายนะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของจังหวัดนครนายก เรามั่นใจได้ว่าบริษัท TOT จำกัดมหาชนเนี่ยสร้างระบบโครงข่ายครอบคลุมทางจังหวัด สามารถทำให้ทุกภาคส่วนในจังหวัดนครนายกเข้าถึง ฐานข้อมูลและเข้าถึง จุดประสงค์สำคัญของจังหวัดที่จะขับเคลื่อนจังหวัดเข้าสู่จังหวัด อัจฉริยะต้นแบบ ในครั้งนี้ครับ ที่นี่จะเป็นต้นแบบเป็นแห่งแรกครับเป็นแห่งแรกที่เราจะเอานำระบบทุกอย่าง เข้ามาบริหารจัดการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนทั้ง การสถานการศึกษาทั้งด้านธุรกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชนด้วย ในส่วนเหล่านี้จะถูกบูรณาการเข้ามาเป็นแอปพลิเคชันอยู่ในระบบคลาวด์ซึ่งในระบบคลาวด์เนี่ย TOT เราก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลคลาวด์ของจังหวัดนครนายกด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งคลาวด์ที่ระบบคลาวด์ที่ TOT เราสร้างก็เชื่อมต่อกับคลาวด์ใหญ่ในระดับประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยในภาพรวมของการบริหารจัดการของจังหวัดนครนายกจะสามารถลิงก์ไปทั่วประเทศ และเมื่อไหร่ก็ตามที่จังหวัดนครนายกสามารถขับเคลื่อน Smart Province จนประสบความสำเร็จ รูปแบบนี้จะถูกขยายไปยังจังหวัดอื่นๆ ซึ่งทุกจังหวัดเมื่อก็จะมีคลาวด์เป็นของตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วเสร็จแล้วคลาวด์ของทุกจังหวัดก็จะไปรวมอยู่คลาวด์ใหญ่ระดับประเทศที่ TOT เราดูแลรับผิดชอบอยู่เช่นเดียวกัน ครับ
หลังจากลงพื้นที่ตรวจราชการและพบปะประชาชน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ ได้เข้าร่วมประชุมรับฟังบรรยายสรุป และชี้แจงข้อราชการเกี่ยวกับการดำเนินโครงการต่างๆของจังหวัดนครนายก รวมถึงโครงการเพื่อขอรับสนับสนุนงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2556 ในกรอบวงเงิน 100 ล้านบาท รวมถึงโครงการอื่นๆ ตามแผนแม่บทการพัฒนาพื้นที่บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชล หรือโครงการขุนด่านแลนด์ ประกอบด้วย 4 แผนงานคือ 1. แผนงานบริหารและปรับปรุงทัศนียภาพจำนวน 6 โครงการ 2. แผนงานส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำจำนวน 4 โครงการ 3. แผนงานก่อสร้างและปรับปรุงอาคารบริการและอำนวยความสะดวกทางการท่องเที่ยวจำนวน 5 โครงการ และ 4. แผนงานนันทนาการและการพักผ่อนจำนวน 6 โครงการ โดยแผนงานทั้งหมดมีจำนวนรวม 25 โครงการ งบประมาณ 1,042 ล้านบาท ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2559 เพื่อพัฒนาพื้นที่บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชล ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับสากล รวมทั้งพัฒนาการบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยและได้มาตรฐาน ทั้งโครงการพัฒนาอ่างเก็บน้ำวังบอนสวรรค์พักผ่อนผู้สูงอายุ โครงการจัดตั้งศูนย์สุขภาพนานาชาติอาเซียน โครงการพัฒนาจังหวัดนครนายกเข้าสู่การเป็น Smart Country Silicon Valley โครงการ Smart Province จังหวัดอัจฉริยะต้นแบบจังหวัดนครนายก โดยเน้นวางระบบโครงข่ายสื่อสารสมัยใหม่ เข้ามาเป็นเครื่องมือในการบริหารงาน และพัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อการเชื่อมโยงการสื่อสารให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ โดยบูรณาการหน่วยงาน 5 ภาคส่วนคือ ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น ส่วนชุมชน และส่วนธุรกิจเอกชน มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มโอกาสให้ประชาชนในการติดต่อสื่อสาร รับรู้ข้อมูลข่าวสาร รับบริการภาครัฐโดยสะดวก การศึกษาและเรียนรู้เติบโตอย่างยั่งยืน
วันนี้ท่านนายกก็คงมาดู เรื่องหลักๆนะครับเรื่องหลักที่1เนี่ยก็คือเรื่องของการวางแผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะครับให้ สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับแผนยุทธศาสตร์ชาติท่านนายกได้ประกาศ เป็นแนวทางไว้เมื่อวันที่ 22 มกราคม นะครับหลังจากนั้นเนี่ยทุกๆจังหวัดก็ปรับในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์จังหวัดเนี่ยให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ท่านนายกลงมาเพื่อ ให้ท่านผู้ว่าและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รายงานกับเรื่องดังกล่าวนะครับเรื่องที่2เนี่ยก็คือเรื่องของ งบประมาณในช่วงของการลงมาครม.สัญจรเนี่ยนะครับว่าการนำเอางบประมาณที่จัดสรรให้จากงบกลางในช่วงของครม.สัญจร ทางจังหวัดนครนายกมีความก้าวหน้าไปแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือมาดูเรื่องของการ ทำโครงการ Smart Province เนี่ยนะครับเรื่องของจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบเนี่ยว่าขณะนี้เนี่ยมีความก้าวหน้าไปถึงไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ
สำหรับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดนครนายก ได้มีการนำทิศทางของการพัฒนาประเทศและข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญต่างๆนำมาวิเคราะห์และสรุปสภาวะแวดล้อม เพื่อให้สอดคล้องและเชื่อมโยงกันดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม พร้อมทั้งพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว สิ่งอำนวยความสะดวก สินค้า และบริการด้านการท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐาน ยุทธศาสตร์ที่ 2 จัดวางระบบผังเมือง และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม รวมทั้งส่งเสริมสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตแก่ประชาชน และพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวกให้เป็นเมืองน่าอยู่ และการลงทุนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ที่ 3 เพิ่มศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพและปลอดภัยจากสารพิษ รวมทั้งพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานทางเกษตรให้เหมาะสม และสอดคล้องกับศักยภาพพื้นที่ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยุทธศาสตร์ที่ 4 ส่งเสริมและพัฒนาประชาชนให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมีทักษะในการประกอบอาชีพ เพื่อให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้ และมีจิตสาธารณะ ซึ่งจากยุทธศาสตร์ทั้ง 4 ด้าน ได้กำหนดตำแหน่งการพัฒนาจังหวัดนครนายกคือ พัฒนาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เพิ่มศักยภาพให้เป็นเมืองที่ผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย อาหารปลอดภัย และศูนย์สุขภาพแบบองค์รวม พัฒนาให้เป็นจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบ
ครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ มีผู้นำระดับประเทศมาเยี่ยมเยียนถึงจังหวัด แล้วมอบนโยบายให้จังหวัดปฏิบัติสอดคล้องกับนโยบายแห่งรัฐ ดังนั้นการเติบโตเนี่ยจะมีทิศทางที่ชัดเจน การปรับตัวของจังหวัดให้สอดคล้องกับนโยบายของประเทศเนี่ย มันก็เป็นผลดีทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายที่หนึ่งก็คือฝ่ายพื้นที่เนี่ยการพัฒนาจะได้สอดคล้องกับนโยบายของประเทศ ฝ่ายในระดับรัฐบาลกลางก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างศักยภาพ GDP ระบบเศรษฐกิจของประเทศโดยภาพรวม เพราะว่าถ้าเรากระตุ้นในระดับจังหวัดให้เติบโตได้เนี่ยก็หมายความว่าเรากำลังกระตุ้นในระดับชาติอัตโนมัติ ซึ่งก็เป็นทิศทางที่ถูกต้องที่ท่านนายกลงมาทำนะฮะก็เป็นมิติครั้งแรกมั้งที่เราเจอกันอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ประชาชนในนครนายกนั้นก็จะคงจะมีความเจริญเติบโตมากขึ้นทางเศรษฐกิจการลงทุนก็น่าจะสูงขึ้น การขยายตัวของจังหวัดนครนายกโดยรองรับคนอีก1 ล้านคนเนี่ย มันเมื่อก่อนเป็นความฝันแต่เดี๋ยวนี้มันใกล้ความจริงละเพราะเป็นเมืองใกล้กรุงเทพมหานครแล้วก็มีการพัฒนาที่ต่อเนื่องแล้วก็สอดรับกับ นโยบายของรัฐบาลที่จะเอาจังหวัดนครนายกนั้นเป็น smart province แล้วก็ขยายผลไปสู่ซิลิคอนวัลเลย์ในการที่จะพัฒนาคนถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงเนี้ยไปสู่ระดับสากลดังนั้นก็จะเติบโตโดยมีนัยสำคัญครับ คุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น สังคมแน่นอนอุดมไปด้วยปัญญาเราก็รักกันสันติสุขแล้วก็ช่วยกันพัฒนาครับ
ทั้งนี้นายกรัฐมนตรี ได้ให้ข้อเสนอแนะในการทำแผนพัฒนาจังหวัดนครนายกว่า ขอให้จังหวัดดึงจุดเด่นมาสร้างเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงการมุ่งหาจุดอ่อนจุดแข็งและโอกาส จะทำให้การจัดทำงบประมาณปี 2558 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งต่อยอดเรื่องการท่องเที่ยวโฮมสเตย์เป็นลองสเตย์ และหากจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำจังหวัดจะต้องทำแผนรองรับในการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว ส่วนโครงการ Smart Province จังหวัดอัจฉริยะต้นแบบ จังหวัดนครนายก ควรนำความโดดเด่นเรื่องความสมบูรณ์ทางธรรมชาติเข้าไปดำเนินการด้วย สำหรับโครงการแผนแม่บทการพัฒนาพื้นที่บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลและโครงการในกรอบวงเงิน100 ล้านบาท การออกแบบก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ต้องสอดคล้องกลมกลืนกับธรรมชาติที่มีอยู่ โดยมอบหมายให้จังหวัดนครนายก ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำ master plan ให้ชัดเจนสามารถรองรับประชาชนได้ทุกกลุ่ม ส่วนโครงการพัฒนาจังหวัดนครนายกสู่การเป็น Smart Country Silicon Valley นายกรัฐมนตรีให้ดึงภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนด้วยเพราะเป็นโครงการระยะยาวและเป็นโครงการขนาดใหญ่ และให้ดูแลชุมชนโดยรอบพื้นที่โดยการสร้างงานและอาชีพ อย่างไรก็ตามการที่จะดำเนินโครงการต่างๆของจังหวัดไปสู่เป้าหมายที่กำหนดได้จะต้องมีการเตรียมทรัพยากรบุคคลในพื้นที่ให้พร้อมรองรับแผนพัฒนาจังหวัดและโครงการของจังหวัดที่จะเกิดขึ้นต่อไป ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือภารกิจนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีครับได้เดินทางมาตรวจราชการนะครับที่จังหวัดนครนายกครับก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งนะครับ ความเรียกได้ว่าความมั่นใจนะครับของพี่น้องประชาชนในการที่รัฐบาลได้ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะชาวจังหวัดนครนายกครับวันนี้หมดเวลาของรายการพิเศษนะครับผมวุฒินันท์จันมาพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ